เข้ากรมมีนาคมนี้ สังกัดนัมจูฮยอก เผยผ่านการทดสอบพร้อมรับใช้ชาติ เตรียมโบกมือลาแฟนคลับคนรักตี๋ ไปรับใช้ชาติเป็นเวลา 2 ปีสำหรับนัมจูฮยอก พระเอกเจ้าเสน่ห์ชาวเกาหลีใต้ ทางแมเนจเมนต์ซูปต้นสังกัดของนัมจูฮยอก พระเอกตี๋กิมจิ แห่ง series 25 21 วัย 28 ปี แถลงแจ้งข่าวล่าสุดวันที่ 31 มกราคม เกี่ยวกับการเข้ากรมรับใช้ชาติของพระเอกคนดัง โดยระบุว่านัมจูฮยอกได้ผ่านขั้นตอนการทดสอบ เพื่อบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วในวันนี้ ตามข่าวระบุว่าพระเอกคนดังหลังจากได้สมัครเข้ารับการสอบสัมภาษณ์กับหน่วยงานตำรวจเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา และได้รับการยืนยันตอบรับขั้นสุดท้ายในวันนี้ และคาดว่าพระเอกคนดังจะเริ่มต้นเข้ากรมอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมนี้ ซึ่งก่อนหน้าจะได้เริ่มต้นปฏิบัติหน้าที่ในฐานะตำรวจในช่วงรับใช้ชาตินั้นนัมจูฮยอกจะต้องเข้ารับการฝึกขั้นพื้นฐานเป็นเวลา 5 สัปดาห์ ขณะที่หน่วยงานที่เขาจะได้ไปอยู่ในสังกัดนั้น ยังไม่มีการยืนยันออกมาค่ะ ขณะที่ผลงานสั่งลาก่อนนัมจูฮยอกเข้ากรมอย่าง series Vigilante เรื่องราวของนักเรียนตำรวจที่จะไล่ล่าอาชญากรในสังคม ดัดแปลงจากเว็บตูน ดังนั้นถ่ายทำเสร็จสิ้นตั้งแต่เดือนที่แล้ว เตรียมปล่อยให้ชมทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเร็วๆนี้